Moon Knight และมิสเตอร์ไนท์คือฮีโร่หน้าใหม่จากมาเวลคอมิกส์ที่ตอนนี้กำลังโลดแล่นอยู่บนหน้าจอทีวี ทางซีรีส์ของ Disney Plus Hotstar โดยเนื้อเรื่องนั้นก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าของชาวอียิปต์โบราณ ทาง OKyouLIKEs จึงเห็นว่าเรื่องนี้มันก็น่าสนใจดีนะ จึงได้รวบรวม 10 เทพเจ้าของชาวอียิปต์ที่มีความสำคัญมาให้ชม ซึ่งจะมีใครบ้าง แล้วแต่ละคนนั้นจะมีพลังเก่งกาจสักแค่ไหน ได้ทั้งสนุกได้ทั้งความรู้แน่นอน ไปชมกันครับ
ได้ทั้งสนุก ได้ทั้งความรู้ดูโอเคอยู่ไล
Khonshu คำว่า Khonshu มีความหมายว่านักเดินทางยามค่ำคืน ซึ่งก็หมายถึงดวงจันทร์นั่นเอง เทพ Khonshu จะทำหน้าที่ดูแลผู้ที่เดินทางในเวลากลางคืน คอยเป็นแสงสว่างและดูแลสัตว์ป่าไม่ให้ออกมาทำร้ายนักเดินทาง ลักษณะของเทพ Khonshu นั้นจะมีศีรษะเป็นมนุษย์ หรือบ้างก็มีศีรษะเป็นนก และสวมหมวกเป็นรูปดวงจันทร์โดยในซีรีส์ Moon Knight เทพ Khonshu ก็มีทั้งพละกำลังความแข็งแกร่ง และความว่องไวในการต่อสู้เป็นอย่างมาก ซึ่งเทพ Khonshu ก็มีร่างอวตารเป็นมาร์คสเปกเตอร์ที่เป็น Moon Knight และสตีเวนแกรนท์ที่เป็นมิสเตอร์ไนท์อยู่ในร่างเดียวกัน Anubis Anubis คือเทพเจ้าแห่งความตายที่มีลักษณะร่างกายเป็นมนุษย์ แต่มีหัวเป็นสุนัขหรือหมาใน ช่างดูน่ากลัวและดุร้ายยิ่งนัก Anubis มีอาวุธประจำกายเป็นคทาที่เขาจะใช้มันเพื่อทำหน้าที่ส่งวิญญาณคนตายไปยังดินแดนยมโลก ซึ่งเราจะเห็นได้จากในภาพยนตร์ต่างๆ ที่นักบวชของอียิปต์นั้น เขาก็จะแต่งตัวและสวมศีรษะแบบ Anubis ในพิธีงานศพ เพื่อเป็นการบูชาเทพเจ้าแห่งความตายองค์นี้ Sekhmet Sekhmet คือเทพีสิงโตผู้เหี้ยมโหด เธอเป็นบุตรสาวของเทพราองค์สุริยเทพ โดยเธอได้รับคำสั่งจากผู้เป็นพ่อให้ทำหน้าที่คอยจัดการสังหารคนชั่วช้าที่คิดก่อกบฏต่อต้านทวยเทพ จนเธอนั้นได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความโหดร้ายและน่าสะพรึงกลัว Sekhmet มีลักษณะเป็นสตรีที่มีหัวเป็นสิงโตตัวเมีย สวมหมวกเป็นพระอาทิตย์และงู มือข้างหนึ่งจะถือคทา ส่วนมืออีกข้างหนึ่งนั้นจะถือสัญลักษณ์แห่งชีวิตยืนยาวและมั่นคงที่เรียกว่าอังค์ Sobek Sobek คือเทพแห่งจระเข้ผู้ปกปักรักษากฎแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์คอยดูแลจัดสรรน้ำเพื่อการเกษตรให้มีความอุดมสมบูรณ์ โดยชาวอียิปต์มีความเชื่อว่าจระเข้ที่อยู่ในแม่น้ำไนล์นั่นก็คือตัวแทนของเทพ Sobek ที่เขาจะไม่เข้าไปยุ่งหรือคุกคามใดๆ จะปล่อยให้มันอยู่เช่นนั้นตามธรรมชาติ Sobek ถือได้ว่าเป็นเทพที่เก่งรอบด้าน เขามีทั้งความแข็งแกร่ง บึกถึกทน ต่อสู้ได้อย่างเป็นเลิศ แล้วเขาก็ยังมีความเก่งกาจในด้านเวทมนต์และการรักษาฟื้นฟูอีกด้วย Maat ในซีรีส์ Moon Knight เราจะได้ยินการพูดถึงเทพเจ้าองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้วัดความดีความชั่วด้วยตราชั่ง ซึ่งเทพองค์นั้นก็คือเทพี Maat โดยคนที่ตายแล้วก็จะถูก Anubis นำทางดวงวิญญาณมาเพื่อพบกับ Maat แล้วเธอก็จะนำหัวใจของเขามาชั่งดู หากหัวใจของเขาเบากว่าขนนก เขาก็จะได้ขึ้นสวรรค์ แต่ถ้าหัวใจของเขาหนักกว่าขนนก นั่นก็แสดงว่าเขาผู้นั้นชั่วช้าบาปหนา และเขาจะถูกส่งตัวไปให้กับอสูรกายยักษ์สุดโหดที่ชื่ออัมมิตที่มันมีหัวเป็นจระเข้ มีแผงคอกับขาหน้าแบบสิงโต และมีลำตัวด้านหลังเป็นฮิปโปโปเตมัส Isis เทพี Isis คือเทพที่ชาวอียิปต์ให้การนับถือมากที่สุดองค์หนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะนางคือเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ การทำยารักษาโรค การเย็บปักถักทอเครื่องแต่งกาย และทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี Isis ยังมีความสามารถในการใช้เวทมนต์อาคมที่ถึงขนาดทำให้เทพ Osiris ผู้เป็นสามีที่ถูกสังหารไปแล้วกลับมีชีวิตขึ้นมาได้อีก ว้าว ช่างสุดยอดจริงๆ เรียกได้ว่าสมแล้วที่เทพี Isis นั้นคือพระมารดาของแผ่นดินที่ชาวอียิปต์ยกย่องบูชา Osiris Osiris คือเทพเจ้าสูงสุดแห่งโลก และถือเป็นเทพเจ้าองค์แรกแห่งอารยธรรมอียิปต์ เป็นเทพที่มีความดีงาม ความสงบสุข และเป็นผู้มีสติปัญญาฉลาดหลักแหลม เทพ Osiris เป็นสามีของเทพ Isis เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ แต่แล้วเทพ Osiris ก็ได้ถูก Seth เทพแห่งทะเลทรายผู้เป็นน้องชาย สังหารเพื่อชิงบัลลังก์จนทำให้เทพ Isis ต้องใช้เวทมนต์เพื่อชุบชีวิตเทพ Osiris กลับมา แต่แล้วเทพ Osiris ก็ขอปฏิเสธที่จะมีชีวิตอีกครั้ง พระองค์เลือกที่จะขออยู่ในยมโลกเพื่อทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาตัดสินดีชั่วแก่เหล่าวิญญาณ Seth Seth อาจเรียกได้ว่าเขานั้นคือเทพนอกคอกที่ทำตัวตรงกันข้ามกับเทพทุกๆองค์ที่กล่าวมาเลย เพราะแทนที่เขาจะใช้พลังอำนาจในทางที่ดีเพื่อช่วยเหลือนำความสุขมาให้มนุษย์ แต่เขากลับใช้พลังนั้นทำสิ่งชั่วร้ายเพื่อให้ตัวเองมีอำนาจที่ถึงขนาดลงมือฆ่าเทพ Osiris ผู้เป็นพี่ชายได้ลงคอโดยเทพ Seth นั้นคือเทพแห่งทะเลทรายที่สามารถควบคุมลมพายุพัดพาความแห้งแล้งและปั่นป่วน ซึ่งเขาก็มีความแข็งแกร่งที่ใครก็ยากจะล้มเขาได้ Horus Horus เป็นเทพที่มีความสง่างาม เป็นนักรบที่แข็งแกร่ง มีศีรษะเป็นเหยี่ยว มีดวงตาข้างขวาเป็นพระอาทิตย์ และมีดวงตาข้างซ้ายเป็นพระจันทร์ เทพ Horus ยังถูกพูดถึงอีกด้วยว่าเป็นเทพแห่งชัยชนะ เพราะเขาสามารถต่อสู้และปราบเอาชนะเทพ Seth เทพผู้ชั่วช้าและโหดเหี้ยมลงไปได้ทำให้แผ่นดินอียิปต์นั้นได้กลับมาสงบสุขและอุดมสมบูรณ์อีกครั้งโดยยังมีความเชื่ออีกว่าเทพ Horus นั้นได้จุติลงมาอย่างโลกมนุษย์เพื่อเป็นฟาโรห์องค์สุดท้ายของอาณาจักรอียิปต์อีกด้วย Amun-Ra เทพราหรือสุริยะเทพมีลักษณะเป็นมนุษย์ที่มีศีรษะเป็นนกเหยี่ยวสวมมงกุฎรูปพระอาทิตย์ว่ากันว่าเขานั้นคือพระเจ้าผู้สร้างทุกสรรพสิ่งบนโลกเรียกได้ว่ามีพลังมหาศาลเลยทีเดียวซึ่งครั้งหนึ่งเขาได้เคยลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อเป็นฟาโรห์องค์แรกของอียิปต์อีกด้วย แต่ในอีกด้านหนึ่งของแผ่นดินอียิปต์ก็ได้เกิดความเชื่อเรื่องของเทพเจ้าผู้สร้างอีกองค์หนึ่งที่มีชื่อว่าอะมุนที่มีร่างกายเป็นมนุษย์และมีส่วนหัวเป็นแกะดำจนเวลาผ่านไปเข้าสู่ยุคอียิปต์ใหม่เทพเจ้าทั้งสองจึงได้ถูกรวมเข้าด้วยกันให้เหลือเพียงหนึ่งเดียวและถูกเรียกว่า Amun-Ra หากคุณไม่อยากพลาดวิดีโอสนุกๆก็ให้กดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะและตอนนี้ OKyouLIKEs ก็มีระบบสมาชิกแล้วเพียงแค่คุณกดปุ่มสมัครที่อยู่ใต้วิดีโอนี้เริ่มต้นเพียง 80 บาทคุณก็จะได้เป็นผู้สนับสนุนมอบกำลังใจให้กันเพื่อที่จะได้มีผลงานเช่นนี้ให้ชมกันอีกต่อไปขอบคุณมากครับ